สบายดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านตะแลวน้อยคือเก่าเนาะพี่น้อง
หมูเราออกกันแล้วสิบปลายโต เราก็ได้เงินแจกอยู่แล้ว
อันนี้เนาะ เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมูมื้อนี้
โตละพันโตละพัน สิบโตก็ได้เอา
แต่ก่อนเป็นหมูบ่าวผู้ไทยพี่น้องอันนี้
หาโตหาพันสิบโต
เนื่องจากบ่าวผู้ไทยไม่ได้เงินก็เลยขายให้แม่หมูแม่หมูแม่ตัวนี้ บ่าวผู้ไทย ยังเอาไว้แต่หมูเถิก ว่าอย่าเอาไว้กินดอง ตัวนี้ ยันบัตรไม่ได้เงินกะ ยันได้ขายเถอะอีแม่คือเก่านั่นแหละอันนี้ก็ได้ <laughs>
บ่ได้แต่หมูลง
อยู่เหินแม่เฮานะมีหมูสามตัวมีหมูเฮาตัวหนึงแต่ก่อน
สองพี่น้องสอง
ตั้งแต่เฮามาแต่กรุงเทพใหม่ๆพุ่นแหละตั้งแต่ช่วงโควิดพุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้หมูอีแม่ตัวนี้
อันนี้หมูแม่
เขาให้จากร้านแหละ
ปิดนะแนวไปแล้วเดินสองเดินสามแล้ว
ขายขายติดน้ำหนัก
เราปิดเป็นโล
เขาพอใช้คำขายก็เป็นโหลเนาะ
ส่งส่งนี่นะเขา เอาส่งเขามาเฮ้อนะเขาเฮ้อเถอะเลอะนี่นะ
ก็เลยเฮ้อ ไม่ได้ว่าอยู่หายเออจะโถ่เอ้ยเราแต่อีมาห้าก็ยังให้คนอื่นเรา
อ่า
อืม บ่มีรถมีรถหมู่ลงมาอยู่เพื่อเห็นเขาลงมาบ่อย
ลงกับมันยังช่วงนี้คุณไปจิ
ช่วงนี้ยังมีแผงเนาะ
เดินสามคน
แต่เห็ดหมูหันก็ไม่ได้เนี่ยใหญ่โพด
ส่ำหมู่เราพอดี
สัน
โอ้ยสามสี่แสนห้าแสนไม่น้อย
อืม
เออ
หมูนั่น
หมูตัวสามแสนสี่แสนตัวน้อยๆหนึ่ง
ห้าแสนห้าแสน
มันปิ้งปิ้นปิ้งปิ้งเขาปิ้งแพ้เด้
อืม
ห้าแสนหน่อยก็ดีอีกห้าแสน
หมูปิ้น
มันก็ล้านไปแล้วอันนั้น
เออ
ล้านไปแล้ว
สาวผู้ไทยเทมาจอบสาวเมืองชนเทมาจอบอยู่ดูดูพี่น้องเอ้ย เทมาจอบหมูเพิ่นนั่น มาแล้วก็มาเบิ่งแล้ว
แพงงั้นพี่น้อง แพงงั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ทรงนั้นนะโอ้ย
ตาฮิบๆตาฮิบๆพี่น้องเอ้ยหมูเทิกแห้งเป็นตาสั่ง
บ่าวผู้ไทยเลี้ยงมีไว้ขอสำเนียงนะมีไว้ขอสำเนียงไม่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเต้นข้ามรถสำเนียงนะ ขอเพลงเอิกก็ยังเต้นข้ามได้
โอ้โหได้พี่น้องเอ้ย
นี่หมูแม่นี่นะดื้อขนาดก็เลยเอามาผูกไว้ เดี๋ยวนี้ขายเฮออีแม่แล้วก็ หรือว่าเป็นน้ำคนเลี้ยงบ่พี่น้อง
อันนี้มันดื้อ
แซ่บเจ้าน้ำมันมันมันดึกมันวะ
ผู้เบิ่งได้บริเวณเพิ่นดุดนั่น
ตาสั่งพี่น้องเอ้ยตัวนี้แห้งคักตัวนี้แห้งดื้อพี่น้องเอ้ยหมูแมนแห้งดื้อม่านเลย
พุ่นตัวเดียวได้ มันแล้วหมูตัวนั้นเป็นมันพี่น้อง
มันส้มมาที่จะได้บ่แม่
หมูใหญ่ตัวนั้น มีสามตัว
ยังไม่ได้ดึกอันว่า
อันนี้ก็มีแต่เอามาทิ่มพ่อแม่เลี้ยงเฮ้อ
มันบ่ฮอดเดือน
แมวก็มีแม่
<laughs>
ออกมาเล่นอยู่ข้างนอกแมวกับพี่น้อง
เนี่ย อีขี้ดื้อตัวเดียวพี่น้องเอ้ย แมวเก็บเอาพี่น้องเอ้ย
แมวก็เก็บเอาแมวตัวนี้ก็ได้
ต้นมันเอามาเลี้ยง
เก็บเอาอยู่กับป้า
มามา
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่น เพิ่นสิย่อ เพิ่นสิไปย่อกับหมา แต่อย่างน้อยกินเก่งกินเก่งอะไรได้หมูจนพวกจนไม่ไหวหำนะ
มือละ ขาบละสามพี่น้อง สามขาบก็สามสามมือมือหนึ่งละสามสามพี่น้องเลย
กินมื้อละสามเทื่อเนาะป้าโธ่
เป็นตาสั่งมันพี่น้อง
จับได้หมูตัวนี้นะ ไม่ได้ดื้อถ้าเป็นหมูใหญ่นะอุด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 เถอะ ของเราเคยจับเคยอุ้มแต่อย่างน้อยเนาะ
ลอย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 
เราซื้อมากะ ตัวนั้นตัวเทิกตัวเทิกของเราก็จับได้ ตัวนี้แม่จะได้แล้วก็ขายให้เพิ่นตัวนี้ เก้าแสน ตัวนี้นะเก้าแสนพี่น้อง ก็เฮอค่าเพิ่นเลี้ยงเนาะค่าเพิ่นเลี้ยงค่าซื้อหำก็ เอาเอาแต่น้ำเพิ่นก็เจ็ดแสนห้า บ่าวผู้ไทยก็ไม่ได้เพิ่น ไปแบ่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางพุ่นก็ คนละแสนคนละห้าสิบก็เบิด
อีช้างลูก
ยังเหลือเงินอยู่สองแสน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแมวกัดหัว
<laughs>
นี่มันคืออะไรนี่
เป็นโรคขี้แมวบ่ นี่เนาะพี่น้อง สุเพิ่นกินอิ่มแล้วก็สุเพิ่นสินอนแล้วมัน กินสองคาบ แต่ละมื้อนะตอน ถ้าอยู่นำแม่เขาได้กินสองคาบถ้าอยู่นำเฮานะสามคาบหมูนะเฮาเกิน แต่แอวตลอดเวลา เยอะแหงแหละเคาะช้ำได้ช้ำหนึ่งนะไม่ได้อยู่ คือหมูตัวนี้นะฮู้พี่น้องเอ้ย
ต้องเสือแล้วเบิ่งดูนี่ ต้องเสือจะเบิ่งนี่มันกัดคน
ตูดซื่อ
เดี๋ยวแมว เป็นบ้าเลยแมวกัดเลย
หมูหมูหมูตาหิบตัวนี้นะ
เออ <laughs> บ่เห็นหอตาพี่น้องตาสั่งบ่เห็นหอตามันพี่น้องเอ้ยปืดปืดเบิ่งปืดหูก็บ่ได้เห็นตาพี่น้องเอ้ยตาหีบ
ไม่ได้เห็นหตาหมู
หมู่หมู่บ่าวผู้ชายกับหมู่สาวชนตาบ่ได้หีบเด้พี่น้อง
เอามาแต่ยังน้อยนะตัวน้อยๆนึงไปซื้อมาแต่ก่อนนะซื้อนำพี่น้องตัวเอง ตัวละเก้าร้อยห้าสิบเพิ่นก็เอิ้นตัวละพันนั่นแหล้ว เพิ่นเห็นว่าเพิ่นก็สิ มันอยู่แถวนี้เนาะ เพิ่นก็เอานำแต่เก้าร้อยห้าสิบ บ่าวผู้ไทยก็ซื้อไว้นั่นแหล้ว ซื้อไว้พอได้เลี้ยง บัดอันนี้เลี้ยงไม่ได้แล้วนี่ตัวผู้ตัวตัวผู้เนาะ ของตัวแม่คายออก อันนี้ขันแม่นไม่ได้ตอนห้ำก็ได้ค่าแอวแล้ว เอาไปเสิง ตัวตัวละลูกค่าแอวก็ได้ไปเสิงคันได้ลูกก็ได้
เอ้ยแขนเขาไม่ถือช่างนี้มันรู้
ยังไม่ทันอิ่มตัวนี้นะ
ไม่แขนเขาไม่ถือช่างนี้
หลังก็แอนแอน แม่ของหมูจำพวกนี้นะได้ ได้อีแล้วได้ลูกอีแล้วพี่น้อง กินผักนะเป็นแต่แซ่บดิ โอ้
กินอ่อยทองเลยพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นมากินอ่อย
หมู อืมหมูตัวนี้นะกินอ้อยพี่น้องเอ้ย
กินคือคนนี่
มักกินอ้อยหมูตัวนี้นะ
มากินอ่อย เด็กน้อยมักมาลิ้นนะพี่น้องเอ้ย
ยำกรอบๆเวลาเฮาจูงเข้าบ้านกะ
เด็กน้อยว่าหมูหมูกินอ้อยเด็กน้อยว่า
แต่ก่อน แต่ก่อนนะบ่าวผู้ไทยเอาไปเลี้ยงอยู่กับเมืองชน เอาไปแล้วจูงเข้าบ้านเด็กน้อยกะ ห้องแฉะๆแล้วจูงหมูเข้าบ้านเนาะ มันก็ย่างตามทางได้มันก็ได้ ย่างอย่าคือโง่คือควายนี่ย่างตามทางเฮาจูงเสิร์ฟมันก็
บางคนมันบ่อยากขายเด้พี่น้องบางคนแพงหมูแม่ บางคนมันสิมีเอาลูกมัน บางคนจะขายหมูเถิก
ตอนนี้ยังขายไม่ได้แต่ เดือนหนึ่งเดือนสองพุ่นละจะน้อย มีคนมาซื้อก็ ยังขาย บัดได้ราคาพุ่นละ คือสิไปนำกันแน่บักทองเถิก บักเถิกนี่กับตัวนั้น คือสิยังเหลือแต่ตัวแม่ตัวกินหำเมื่อกี้นี่
ไปไป ไปนะไป นอนแล้วพี่น้องเอ้ย ดุดคืออีจังคือดุดอัน
นี่เนาะปานนี้เราก็สิพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง
คือหนูดุดอันนั้นเครื่องนี่พี่น้องเอ้ย
ไก่ บ่าวผู้ไทยกะเบิดพี่น้องเอ้ยผากเข้า ยังเหลือไม่หลายไก่เป็ดก็ได้ นี่เป็ด เป็ดก็ยังมีหลายโตพี่น้อง อันนี้น้องเคยเนาะ น้องเคยบ่าวผู้ไทยกำลังสิไปตักน้ำสร้างกุตะ เฮาไม่ได้ไปนำแล้วฮะ เฮาสิมาบ้าน <laughs> ยังเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง เป็ดอีแม่นี่
บ่ได้อยากมาบ้านบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้องบ่าวผู้ไทมีเป็ดหลาย <laughs>
เป็ดที่วิทย์จากภาค ส่วนไก่ตีก็ไม่ได้เบิดแล้วไก่ตีก็ ยังเหลือไก่ผู้เดียวหนึ่ง ทุกคนจะไปตักตักน้ำช้างคุณตะ นี่ทางนี้ก็มีได้ ทางอีแม่
เป็ดหน่อยเด้พี่น้องเป็ดยังบ่ใหญ่
ม้าก็มีอยู่ประมาณ สี่โตห้าโตเนาะม้าก็ได้ อยู่ในเหินบ่าวผู้ไทยนี่นะ
เด้พี่น้องเบิ่งสาวคนเนาะ
เหยาะกัน
ถ่ายสาวคนเด้
เหยาะกันอยู่พี่น้อง ตอนนี้นะตอนเอามายังไม่ทันเอาไก่ให้เขาได้นี่
สาวคนแพง
ไก่เป็นภาคบัดมันเสาภาคยังเอาไปให้เขา
เอาพูดน้อยมันจะไปเอา เอามา
มันหิวข้าวแห้งพี่น้องมันขึ้นประตูเรือนประตูทางเรือนได้นี่พี่น้อง
เอา
นี่ อันนี้คือรุ่นน้อยนี่ เป็ดรุ่นน้อยของเพิ่น เพิ่นเลี้ยงนะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปพี่น้องเอ้ย นี่ แหบกัน บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เห็นบ่ ตะเวนกำลังขึ้น
สลัดหน่อยกินทั้งน้อย
ผู้เพิ่นไล่แหบ จักไล่แหบกินอีหยัง จักไส้อีหยังอันนั้น
กินแมงไหม้
เออใส่งูเมื่อคืนนี่นะ
เออ
ใส่งูใส่งู นี่ นี่แหละยับยีบยับยีบอยู่แถวดอนบ้านห้างนี่แหละพี่น้อง เย็นสบายอยู่นี่นะเป็นบ่อนเต้าโหม คน
แม่ต้มว่า
เขามักมาเล่นอยู่ตรงนี้ มันเย็นอยู่อยู่นี่นะ เว้ากับลิ้นพันกันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องสำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทยกับสาวเมืองชนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย